ก็ จริงๆตอนแรกที่เจอไอ้คนคือไอ้รุ่นน้องผมแหละที่มาเรียนกับไอ้คนรุ่น รุ่นมังกรฟ้าไอ้แจน เออแจนแจนมันมาแล้วก็มันก็ไปทำ backtest แล้วมันก็อัพเฟซมา ก็เลยก็เลยไปเห็นว่าอ้าวไอ้แจนมันมาเล่นมันมาเล่น forex แล้วเหรอเลยไปถามว่าเออมี มีอะไรเป็นอ่า ไปลงสูตรไหนมาไปได้สูตรไหนมาเออประมาณนั้นเรามันก็คุยกันก็มันก็โยนคลิปพี่คนมาให้แล้วบอกว่าแนะนำเลยที่ recommendation เออ นั่นแหละจากนั้นก็เลยได้ไปตามตาม YouTube พี่พลก่อน ครับ ก็ไปเปิด YouTube พี่พลก็ไปดูดูที่คนมาให้ความรู้นั่นแหละก็ก็ดูตามหลักการตามเรื่องนั้น แล้วก็ ก็ไปได้ยินที่พี่พลพูดว่ามันต้อง backtest เออแล้วก็เห็นที่อาจารย์ทำ backtest ก็มีตารางมีอะไรให้ คือ ผมก็จริงๆผมมาเรียนเรียนมาหลายหลายคอร์สหลายสูตรแล้วแหละ คือถามว่ามี มีท่า มีท่าอะไรไหมมีท่ามีท่าหลายท่ามากเลยนะแต่ว่าใช้แบบ ใช้ไม่ถูก <laughs> ใช้ไม่เป็น มีท่าเยอะคือ เอส เอ็ม ซี ก็เล่น sniper ปลายไส้ก็มีเอ่อ scalping อะไรมีหมด แต่ ตอนไปเรียนก็คือเขาบอกว่าเออพอสอนเสร็จไปทำ backtest ต่อนะก็ backtest ยังไงวะ เออ ผมมาทำ backtest เองก็แบบ เป็นคนเยอะเป็นคนเยอะคือ ไม่รู้ว่าจะต้องทำ backtest record อะไรยังไงบ้าง เคยไปเรียนสำนักหนึ่งก็บอกว่าให้แคปหน้าจอตอนเทรดแล้วก็เอามา ลงเป็นรูปว่าเออทำอะไรยังไงไปแต่พอทำไปแล้วพอมานั่งดูก็ก็ยังจับจุดไม่ได้ครับ อืมก็เลยรู้สึกว่าเออ อ่า ตอนแรกก็ยังไม่ตัดสินใจมาเรียนนะยังเออดูคลิปจากสายฟรีสายฟรีสายฟรีก่อนยังไม่เติม ก็ พอ ลองไปแล้วที่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ก้าวหน้าสักทีครับ อืมตอนที่ลงตัดสินใจเรียนกับทุกคนอ่ะ ความต้องการแรกคือจะมาขโมยวิธี backtest นี่แหละ ครับผม อ่า ตอนแรกยังไม่ตามเพจตอนแรกดูแต่ YouTube อย่างเดียวก็ไล่ไล่ดูมาประมาณเกือบจะครบทุก episode แล้ว แล้วก็มีพี่พลพี่พลพูดถึงว่ามีมีเพจ Facebook อยู่ ตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้เอะใจว่าต้องไปไป search หาเพจเพจ Facebook ครับแล้วก็ เออพอดูหลายๆคลิปเข้าพูดบ่อยๆก็เลยเกิดความอยากรู้อยากรู้ก็เลยไปลองไป search หา Trader Overseas เพจเป็นยังไงบ้างก็ไปเจอเพจที่คนที่ที่คนจะเอาหน้า อ่าเรียกอะไรหน้าหน้าเทรดออกมาลงครับ ซึ่งก็ ก็ตั้งแต่ที่ถามถามอาจารย์แต่แรกอะอาจารย์ก็บอกว่าเออเป็น สไตล์ backtest ไอ้สไตล์เรียกว่า pullback เออเล่น pullback ประมาณนั้นก็เลยอ่ะ pullback pullback อ่ะถึง pullback เอาไปแกะหน้าเทรดดู pullback มัน pullback ยังไงวะ <laughs> เออ จะบอกว่าตอนก่อนเรียนอะยังแกะไม่ได้พอพอมาเริ่มเรียนแล้วก็กลับไปดูหน้าเทรดที่คนเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วอ๋อมันอย่างนี้นี่เอง ประมาณนี้ครับผม ที่เรียกพี่พลก็คือส่วนหนึ่งคือลูกศิษย์ ลูกศิษย์พี่พลมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ อ่าไอแจนไอแจน recommend อีกอีกตัวหนึ่ง <laughs> เออรุ่นน้องรุ่นน้อง recommend มาแล้วก็ ก็พอมาดูคือ รู้สึกว่าพี่พลสอนเป็นระบบ แล้วก็ คือมีมีขั้นตอนระดับการเรียนที่แบบ เออ เราเรา เราเรียนสายหมอเนาะเราก็รู้สึกว่าเราอยู่กับระบบการศึกษามาอะไรที่มันเป็นระบบมันมันก็จะมี มีแนวทางมี pattern ของมันแล้วมันก็จะมีระยะเวลาที่มันประเมินผลได้ ครับซึ่งก่อนหน้าเนี้ยที่เคยเรียนมาก็คือ ก็เรียนเรียนกับคลิปแล้วก็พอจบคลิปปุ๊บ ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปถามไปถามอาจารย์ยังไงไปสงสัยทำยังไง หรือ backtest backtest แล้วต้องส่งไปไหนวะ เออต้องส่งไปให้เขาดูแล้ว บางทีเขาก็เขาก็ตอบมาบางทีเขาก็ บ่นมาก็อ่ะ เออรู้สึกแปลกๆ <laughs> ก็เลยอ่าอยากมาลองลงเรียนกับพี่พลดู แต่ตอนก่อนก่อนจะเรียนกับพี่พลนี่ตัดสินใจ พอสมควรเลยเพราะว่าตัดสินใจอยู่ว่า จะลงดีไหมว่าจะลงตอนไหนดีว่านั่นแหละก็ไอแจนมันแนะนำตอนที่มันลงเรียนมังกรฟ้าใช่ไหม ผมก็ข้ามมาจนจนถึงพยัคฆ์ขาวอ่ะมันข้ามไปไปอีกรุ่นหนึ่งอ่ะ นั่นแหละถึงตัดสินใจเข้าเรียน ครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกครับคือมีมีเกือบทุกหน้า <laughs> มีหน้าเทรดเกือบทุกหน้าก็ เรียนสำนักไหนก็ใช้หน้าเทรดสำนักนั้นพอใช้ ใช้ไปช่วงที่มันได้ก็ ก็ได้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 พอถึงจุดหนึ่ง คือ แต่ละหน้าเทรดมันเหมือนจะมีมีช่วงที่เข้ากับช่วงของกราฟช่วงหนึ่งครับอย่างเช่นหน้าเทรดที่เข้ากับเทรนอย่างเงี้ยพอเวลาเป็นเทรนก็จะได้ พอมัน sideway ปุ๊บคราวเนี้ยโดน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 แล้วก็พอร์ตแตก พอแตกปุ๊บก็กลับไปนั่งทำใจกันว่า จะเข้าไปใหม่ตอนไหนดีว่า หาหาทุนใหม่ก่อน ครับ แล้วพอเข้า พอจะเข้าไปใหม่ก็ พอจะเข้าไปใหม่ก็ไป ก่อนจะเข้าก็ไปหาสูตรใหม่มาต่อเหมือนที่คนเคยพูดเลย สูตรเก่ามันไม่ work ต้องหาสูตรใหม่มาลองสรุปว่าเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยคือ อาวุธเต็มหลังแต่ว่าเลือกใช้ไม่ถูก ครับผม พอใจ พอใจมากครับรู้สึกว่าแตกต่าง แตกต่างกันตั้งแต่ อ่าตอนครั้งแรกๆที่ลองทำ backtest ยัง ยังไม่เข้าใจกับท่าเทรดของพี่พลแล้วก็ของเก่าที่แบกมาก็คือเหมือน ยังไม่ได้วางอ่ะ มันมีติดอยู่ก็เอามาผสมเก็บเล็กผสมน้อย A บวก B บวก C อ่ามันก็ ถามว่ามันได้ไหมมันมันก็พอได้แต่ว่ามันก็ยังไม่แบบยังไม่เจ๋งเท่าไหร่ครับแล้วพอมา เป็นสไตล์ผมมาเป็นสไตล์ที่ เรียนเสร็จเหมือนจะเข้าใจพอไปลองทำปุ๊บอ้าวไม่เข้าใจนี่หว่าต้องกลับไปเรียนใหม่ กลับไปกลับไปดูใหม่ว่าไอ้ที่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจตรงไหน เออเพราะงั้นพอมาเรียนกับพี่พลอ่ะ มันก็คือเหมือนพี่พลพลพี่พลอ่ะรู้สไตล์ ของนักเรียนอยู่แล้วว่าน่าจะมีประมาณเนี้ยมีคนประมาณนี้อยู่คือ พอเรียนปุ๊บ ก็มีการบ้านให้ทำให้ลองทำการบ้านพอทำการบ้านติดให้กลับไปดูวิดีโอใหม่ ครับพอดูวิดีโอใหม่ปุ๊บมันจะเห็นแล้วว่าอ๋อไอ้ตรงเนี้ย ตอนที่ฟังอ่ะเราอาจจะฟังผ่านๆข้ามไปพอไปโดนอ้าวมันติดตรงนี้พอกลับมาดูอ้าวตรงนี้นี่หว่าเราไม่ได้สังเกตประมาณนั้นครับผม อืม ความแตกต่างของระบบ coaching คือ อันหนึ่งหนึ่งเรามีเรามีคนคอยประกบติดตามครับว่าเรา เราเรียนมาเราทำมาทำถูกหรือทำผิด อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นข้อดีของระบบ coaching เลยคือ อ่าบางที่ที่ไปเรียนเนี่ยเขาสอนเสร็จเขามีห้อง มีห้องรวมนักเรียน พอไปรวมปุ๊บ มัน มันไม่ได้เป็นการส่งหน้าเทรดอะส่วนใหญ่จะส่ง ส่งไม้ที่ออกส่งกับอะไรมาให้ดูอย่างเงี้ย ไอ้พวกเก่งก็จะแบบก็จะเก่งไปเลยแล้วเราก็พวกมาทีหลังก็แบบ มันเล่นอะไรกันวะทำไมมัน มันมีแต่กำไรกำไรกูไปเล่นท่าเดียวกัน ไอ้ยะไม่เห็นได้วะ อย่างนี้เลยแล้วก็เอ้าเขาไปเข้ากันตรงไหน เออดูดูทางเข้าก็ไม่รู้ครับผม จับจังหวะยากแล้วก็ อ่า การที่มี coaching เนี่ยตอนตอนที่ทำการบ้านส่งครับตอนที่ตรวจการบ้านก็จะได้รู้ว่าอ่าตรงเนี้ย ยังมีตรงไหนที่มันสามารถแก้ไขหรือพัฒนาได้อีกเช่นบางไม้ที่เราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยฉันเข้าแม่นแล้วแหละเนี่ยกูเข้าแล้วกูก็วิ่งอ่ะวิ่งแบบวิ่งไปถึงทีพีด้วย เออแต่พอตอนตอน ที่คนหรือว่า อ่าตอน อ่าอาจารย์มา coaching ครับ ก็ ดูปุ๊บเขาบอกว่าอ่ะมันมันดีกว่านี้ได้อีกนะมันสามารถเข้าจังหวะเร็วกว่านี้ได้อีกหรือดอดาวน้อยกว่านี้ได้อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีจุดที่ให้พัฒนาได้มากขึ้นเหมือนกับว่ายิ่งเรียนก็ยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆครับ เอ่อ ที่ติดส่วนใหญ่ก็คือ นั่นแหละคือ หน้าเทรดไออาวุธที่มีครับใช้ไม่ใช้ไม่คล่องเรียกว่า อ่าไม่ได้ฝึกมากกว่าคือเหมือนไปไปร้านอาวุธอ่ะถ้าเป็นเกมก็คือไปร้านอาวุธไปซื้ออาวุธที่ดีที่สุดตอนนั้นอ่ะแล้วก็ไปใส่กับ monster เลย เรียกว่าใส่เสร็จปุ๊บใส่เสร็จปุ๊บบางทีก็อ่ะช่วงแรกๆอ่ะมันยังคมอยู่ก็ชนะ พอมันเริ่มทื่อก็ไม่ได้สังเกตว่ามันทื่อก็โดนโดนกระทืบกลับมากลับจุด save อย่างเงี้ยครับ เออแต่พอมาเรียนกับทุกคนก็คือ มันมี เหมือนได้ไปเข้า training ground ก่อนซื้อเสร็จซื้อเสร็จมีโปรโมชั่นว่าไปหัดใช้อาวุธก่อน อ่าใช้ใช้เสร็จใช้เสร็จใช้เป็นก่อนแล้วค่อยไปลงสนามอย่างเงี้ยครับมันก็แก้แก้ปัญหาเราได้ ครับผม เอ่อระบบการเรียนที่คนเรียงมาดีแล้วครับ เพราะว่า เริ่มแรกเลย อ่าถ้าโรงเรียนกับพี่พลเนี่ยเริ่มแรกจะมีวิดีโอชุดแรกมาให้แล้วรอบหนึ่ง เราก็จะตกใจกับวิดีโอชุดแรกว่าอ่านี่ฉันต้องดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่ แต่จะบอกว่าไอ้นั่นคือก้อนแรกยังไม่หมด นะครับ แต่ก้อนแรกก็คือเหมือนดูแบบปูพื้นฐานปรับพื้นฐานก่อนว่าเออ forex คืออะไรแล้วก็อ่าเรียกว่าทฤษฎีพื้นฐานที่ คนทั่วไปรู้แล้วก็สามารถใช้ทำกำไรได้เนี่ยเบื้องต้นมีอะไรบ้าง รู้เท่านี้แล้วก็ไปลองทำ backtest ดู เพื่อจะได้รู้ว่าพอไปทำเนี่ยจะได้รู้ว่าอย่างที่บอกไปก่อนนี้คือพอไปทำปุ๊บ รู้แหละ มันติดมันต้องติดแน่ๆ มันไปไม่รอดมันไปไม่รอดหรอกถ้ามันไม่มีไม่มี trick อ่า ก็เลยพอติดปุ๊บก็ต้องกลับมาย้อนดูใหม่ว่าเออไอ้พื้นฐานเนี่ยมันมีข้อควรระวังข้อสังเกตตรงไหน พอเสร็จปุ๊บ การบ้านที่ส่งก็จะประมาณ สี่ห้าชุดแรกเป็นอย่างน้อยสี่ห้าชุด ครับ พี่พลก็จะ ปล่อยวิดีโอแล้วรอบสองมาอีกทีนึง <laughs> เราก็จะอ่ะ ที่ดูไปนี่ยังไม่หมดอีกแล้ว มันก็จะมีมาอีกซึ่งไอไอของรอบหลังเนี่ย เหมือนมาช่วยเติมเต็มไอของรอบแรกที่ว่าอ่ะพอทำทำแบบนั้นแล้วปุ๊บ เนื้อหาของรอบหลังที่มันเป็นเป็นชุดตรวจการบ้านที่เน้นเรื่องหน้าเทรดมากขึ้นเนี่ย จะมาตบให้เราดูว่าอืมตรงไหนที่มันจะคมขึ้นตรงไหนที่ต้องควรระวังว่าเออไม่ควรเข้าไม่ควรเทรด หรือ ตอนทำเนี่ย ควรจะเล่นหน้าเทรดโฟกัสหน้าไหนทางไหน จะสวนไม่สวนยังไงตัดสินใจยังไงอย่างเงี้ยครับคือ วิดีโอค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็สุดท้ายคือพอดูวิดีโอเสร็จทำ backtest ส่งการบ้าน เราก็จะมาโดน ตบให้เข้าร่องเข้ารอยตอนที่ตรวจการบ้านอีกทีหนึง ครับ คิดว่าเพียงพอครับเพราะว่า อ่าพิสูจน์มาแล้วด้วยการทำหนึ่งคือพิสูจน์พิสูจน์ย้อนหลังจากการทำ backtest ครับก็ อ่ากับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่เรียนด้วยกันเนี่ยก็คือทุกคนทำแล้วก็เห็นเห็นผลชัดเจนว่า ทำ backtest กลับมาปุ๊บ พอได้ได้เรียนได้ รับการ coaching ตบๆให้ท่าทางมันเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ win rate มันเยอะขึ้นจริง ครับพอเปอร์เซ็นต์ win rate เยอะขึ้นมันก็ ไปลงที่ forward test ต่อเนี่ย forward test ก็เห็นเห็นค่อนข้างเห็นผลเลยว่า เฮ้ย ลงสนามจริงก็ได้ อ่าได้ได้แบบได้จริงจังได้จริงจังเสียเสียบ้างแต่ก็คือดูแล้วระหว่าง gain กับ loss เนี่ยก็คือ gain cover loss หมด ครับ เรียกว่าน่าจะน่าจะสามารถใช้ใช้งานได้จริงครับแล้วก็ ต่อให้มี คือ ในวันที่ดวงไม่ดีดวงซวยจริงดวงตกก็จะมีมี criteria มี indication บอกว่าอ่าอย่างนี้นะเราควรจะทำอะไรทำอะไรถ้า ถ้าล้มปุ๊บ อย่าเพิ่งรีบวิ่งต้องค่อยๆนั่งกลับมาลุกยืนก่อนแล้วค่อยกลับไปเดินใหม่ นี่ครับก็ เรียกว่ามีมีตัวทั้งตัวเบรกแล้วก็ตัวที่อ่ากระตุ้นให้เดินหน้าครับผม จริงๆวิดีโอ ละเอียดมากนะครับ เพราะว่านอกจากเนื้อหาคือมีวิดีโอตรวจการบ้าน ตัว ตัวที่จะคอยช่วย คอยช่วยอ่านักเรียนที่ อาจจะไม่ได้ coaching ในอนาคตเนี่ยก็คือตัวตรวจการบ้านนี่แหละครับ คือ เนื้อหาเนี่ยจะเหมือนปูพื้นฐานแล้วก็ อ่า กลับไปเหมือนเรื่องเกมเดิม เนื้อหาก็คือคือร้านขายขายหน้าร้าน ส่วนไอตัวการตรวจการบ้านเนี่ย มันเหมือนตรง training ground ที่พอเราลองใช้อาวุธ รู้แล้วแล้วมันมีปัญหา ตรงนั้นแหละ อ่าถ้าไม่ได้มี coaching แบบสดเนี่ย coaching จากการตรวจการบ้านเนี่ยก็คือรุ่นพี่ๆเนี่ย ก็จะมีเพราะส่วนใหญ่แต่ละคนเนี่ยมันจะผิดจุดคล้ายๆกันครับ แล้วก็ ระยะเวลาชั่วโมงที่ที่คนตรวจการบ้านโดยรวมที่พี่โทส่งให้ <laughs> มันค่อนข้างจะ cover เกือบทุกจุดผิดพลาดแล้วแหละ ครับผม อ่าเรียกว่าบรรยากาศบรรยากาศในคลาสดีมากนะครับ อ่าถึงแม้ว่ารู้สึกว่าคลาส คลาสเอ่อ พยัคฆ์ขาววีเนี่ยค่อนข้างจะเป็น introvert กันส่วนใหญ่ <laughs> ไม่ค่อยจะเฮฮากันเท่าไหร่ <laughs> เป็นคลาสเด็กเรียบร้อยครับก็ ก็ อ่าถามว่าเช้าไหมเช้าเช้าสำหรับคนทั่วไปครับแต่ว่า สำหรับผมก็คือ เป็นช่วงเวลาขึ้นเวรลงเวรพอดีก็จะไม่ค่อยได้นอนอยู่เลย ก็จะเออก็ตื่นต่ออีกแป๊บนึงแล้วก็เรียนไปอีกสัก สี่ห้าชั่วโมงแล้วก็ค่อยไปนอนอย่างเงี้ยครับก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเช้ามากเท่าไหร่แต่ก็เห็นเห็นในห้องจริงก็จะมีเพื่อน เพื่อนบางคนคือยังไม่ทันนอนมาถึงตีสี่ตีห้ามาเข้ามาเรียนต่อหรือบางคนก็ตื่นมาทักทายส่งสติกเกอร์สวัสดีกันตั้งแต่ตีสี่แล้วเราเข้าเรียนตีห้าอย่างเงี้ยครับก็มีครับผม แต่บรรยากาศสนุกสนานดีครับเป็นกันเองมากครับ พี่พลดุไหมเหรอ เอออาจจะเป็นอาจจะเป็นด้วยคือผมเรียนหมอคำว่าดุคำว่าดุของหมอคือมัน beyond นั้นไปแล้วพออยู่ให้คนคือเออธรรมดาปกติ อันนี้เป็นปกติ แต่สำหรับน้องๆคนอื่นคือถ้ายังไม่เคยไม่เคยเข้าระบบการเรียนนะอาจจะรู้สึกว่าเออพี่พลดุระดับหนึ่งประมาณนั้นครับผม อะไรนะเข้าได้คมเข้าได้ ถูกจังหวะนะครับเข้าแล้วพุ่ง stop สั้น มีครบหมดเลยครับ อ่าตั้งแต่คือด้วยด้วยการฝึกอ่าก็กลับไปเน้นเน้น backtest จริงๆ คืออย่างที่พี่พลเน้นย้ำว่าทำ backtest เยอะๆมันเห็นผลค่อนข้างชัดเจนคือช่วง สิบชุดแรกเนี่ย กับสิบชุดหลังต่างกันมากครับ คือพี่พลก็แนะนำว่า เดี๋ยวนี้พื้นฐานก็ควรจะขั้นต่ำยี่สิบเทรดเอ้ยยี่สิบชุด ครับยี่สิบชุดก็ประมาณสี่ร้อยเทรด คือผมผมทำได้ประมาณตอนนี้สิบห้าชุดก็ก็รู้สึกแตกต่างคือคือพอเกินเกินสิบอะ หลังจากชุดที่สิบเป็นต้นไปจะรู้สึกว่า เออมันมันมีความคมมากขึ้น บางทีเราเราเองก็ตกใจเองว่า เราก็เห็นจังหวะนี้แหละที่ ไอ้สิบชุดที่ผ่านมาในสองร้อยเทรดที่ผ่านมาเราก็เข้าอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างเงี้ย แต่พอเข้าปุ๊บ อ่ะทำไมรอบนี้เข้าปุ๊บหนึ่งแท่งสองแท่ง ที พี หรือไม่ก็เข้าปุ๊บแท่งเดียวจบ อย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างไว ไวแบบ ไวแบบเราก็ตกใจว่า ฮะจริงเหรอ เออ แล้วก็ stop สั้นคือ ไม้ที่เข้า ถูกท่าจริงๆอ่ะแทบไม่มีดอดาวเลยครับ ส่วนใหญ่ก็คือ เหยียบเหยียบตรงจุด open ปุ๊บ แล้วก็วิ่งไปต่อ ย่อลงมาก็คือ ก็ไม่ถึงไม่ย่อกลับมาราคาเปิดครับถ้าถ้าเข้าถูกตำแหน่งจริงคือ ย่อมานิดนึงแล้วก็ไปต่อไปต่อไปต่อจนถึง ที พี ครับผม จังหวะ ต่างมากครับ คือ ถ้าสมัยก่อน สมัยก่อนยิ่งตอนไปเล่น scalping sniper เล่นแบบแท่งหนึ่งนาทีเนี่ย สนุกสนานครับ จ้องกราฟ จ้องกราฟแบบ เปิดมือถือดูกราฟแล้วก็ทำงานไปด้วย ดูเสร็จ ออกเอาออเดอร์เสร็จปุ๊บออกไปดูคนไข้เสร็จ อ่า ก็ รีบรีบดูคนไข้รีบคนไข้ก็ต้องรีบดูออเดอร์ตกลงมันแดงหรือฟ้าวะแดงหรือฟ้าวะพอร์ตแตกหรือยัง ครับ แต่พอมาเรียนก็คือหนึ่งรู้แล้วเราเราควรเทรดเวลาไหน สอง พอได้เวลาปุ๊บเราก็มาดูว่าเออจังหวะกราฟเป็นจังหวะไหน ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการรอรอค่อนข้างเยอะครับ เออ บางทีสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งที่พี่พลมาให้ forward test อะถ้าไม่มีเวลานั่งหน้าจอจริงๆอะ มันก็แทบจะไม่ได้ออกไม้เลย แต่พอถ้าถ้าเฝ้าจริงๆวันหนึ่งก็ ถ้าไม้สวยๆอะสองสามไม้ก็กำลังดี อ่าถ้าถ้าไม่แบบ ถ้าไม่แบบสไลด์สไลด์กราฟ ที่ time frame เล็กๆเนี่ยสไลด์กราฟไปเนี่ยเออท่ามันก็ ท่าสวยๆจะไม่ได้ออกมาบ่อย ครับผม อืมก็จะรอรู้จังหวะรอมากขึ้นแล้วก็เข้าในจังหวะที่มันควรจะเข้าก็จะลดลดความเสี่ยงในตลาดมากขึ้นได้ครับ ที่คน ที่คนเป็นคนจริงๆมีความมีความจริงจัง จริงจังและจริงจริงใจมากก็คือ ตั้งใจจะให้ไอ้พวกที่มาเรียนอ่ะมันมันได้คุ้มกับค่าเรียนไปนั่นแหละ อืมก็งั้นเพราะงั้นมันก็ก็เลยมีภาคมีภาคที่ดุส่วนหนึ่ง เออเพื่อเพื่อที่จะให้ นักเรียนที่ เนื่องด้วยว่านักเรียนที่มาเรียนกับพี่พลอ่ะส่วนใหญ่ก็คือทำงานกันแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเด็กนักเรียนไม่ได้เป็นเด็ก ทุกคนจะมีความ มีความอิสระของตัวเองด้วยดังนั้นถ้าถ้าอาจารย์ไม่ดุ ทุกคนก็จะสเปะสปะไปคนละคนละทิศคนละทางครับก็ก็ต้องมีดุเพื่อให้เข้ามาสู่ระบบการเรียนที่ ตั้งไว้บ้าง แต่ว่า ก็ยังมีความเป็นกันเองยังมีพูดคุยพูดเล่นอะไรอยู่ทำให้นักเรียนก็จะไม่ไม่ได้ตึงเครียดเกินไปครับมีเซลล์มีอะไรบ้างแล้วก็ โค้ชบอมโค้ชบอมใจดีมาก <laughs> ขณะที่คนบอกว่าดุ ให้ดุบ้าง ตอนตอนเข้าคลาสเข้าคลาสพยัคฆ์ขาววีพี่พี่บอมก็บอกว่าเนี่ยรับออเดอร์มาแล้วว่าให้ดุไก่รุ่นนี้นะ <laughs> ก็ก็ดุได้แค่นี้คือ ก็เสียงด้วยความเสียงนุ่ม เสียงนุ่มระดับหนึ่งครับแล้วก็ความใจดีของแกแหละก็ คือดุดุแบบไม่ค่อยรู้สึกว่าดุเท่าไหร่ครับ อืมเป็นดูแบบน่ารักน่ารัก ก็ แนะนำว่าถ้าใครไปเรียนที่อื่นแล้วยังยังไม่เจอเส้นทางยังไม่ประสบความสำเร็จครับก็แนะนำว่า ควรมาเรียนกับ พี่พลครับเพราะว่า อ่า จากประสบการณ์จริงที่เจอก็คือในคอร์สเนี่ยมีทั้ง รุ่นอายุน้อยมีทั้งรุ่นอายุเยอะมีทั้งรุ่นเก่าประสบการณ์ ทุกคนมาเรียนเนี่ยก็จะ แต่ละคนจะมีจุด เด่นของตัวเองในตามช่วงวัยอยู่แล้วครับก็คือคนที่อายุมากอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะเรียนรู้ได้ช้าแต่ข้อดีก็คือ มีเวลามีความขยันอาจจะมากกว่าเด็กๆแล้วก็เด็กๆเนี่ย ก็จะมี มีพลังมี power มากกว่าอาจจะทำทำได้อึดถึกทนอยู่หน้าจอคอมได้นานกว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับก็ ทุกคนมีข้อดีของตัวเองแต่ว่าพอมาอยู่ในระบบนี้ทุกคนก็ได้รับการฝึกว่าอ่าคุณต้องเรียนผ่านคลิปบทเรียนนะคุณต้อง มาทำ backtest แล้วก็ส่งการบ้านนะ อ่ะซึ่ง ถ้าคนที่มาเรียนแล้วก็ทำการบ้านส่ง เรียกว่าฝีมือพัฒนาขึ้นทุกคนครับ แล้วก็ อ่าจริงๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุขึ้นอยู่กับความขยันในการทำการบ้านมากกว่า ครับผมก็ถ้าคิดว่ามีความตั้งใจก็แนะนำมาเรียนกับทุกคนเลยครับ ครับ ก็ แนะนำว่าถ้าจะเรียนควรมาเรียนกับ original ครับหนึ่งคือ อ่า คนที่ก๊อปปี้ไปครับอาจจะก๊อปไปได้แค่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือก๊อปไปได้แค่เอาหน้าเทรดเอาหน้าเทรดไปคือจะบอกว่าต่อให้เอาหน้าเทรดที่คนไปได้นะ มันก็ต้องมีจุดที่เจอปัญหา เออซึ่งซึ่งปัญหานั้นน่ะ เออ เรียกว่าบริการหลังการขายนะอยู่ตรงนี้ ครับคือคนคนที่จะสามารถ service ได้ว่าอ่าถ้าเทรดหน้าเนี้ยเจอปัญหาตรงเนี้ย มันควรแก้ยังไงเนี่ยคืออาจารย์ที่เป็น original เหมือนเหมือนซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวก๊อปกับเครื่องใช้ไฟฟ้า original เนี่ย ถ้ามันเสียแล้วเรามา service กับช่างกับช่างของ อ่าตัวบริษัทเองเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าแก้ถูกจุด แล้วแก้เสร็จปุ๊บสามารถกลับไปใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปให้ เปลี่ยนอะไรก๊อปอะไรเทียมหรือว่าไปซ่อมแบบ ช่างที่คิดว่ามันน่าจะผิดตรงนี้แหละแก้ไปบางทีแก้ไม่หายบางทีได้กลับไปเจ๊งกว่าเดิมอีกนะครับเพราะงั้นถ้าจะเรียนเลือกเรียนกับอ่า original เลยมาเรียนกับพี่พลเลยดีกว่าครับผม ครับ ก็แนะนำรุ่นน้องว่า วิดีโอ สองร้อยชั่วโมงแรกที่ชุดแรกที่มาเนี่ย พยายามจบให้ได้ภายใน หนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนเป็นเวลาที่พอเหมาะในการวิดีโอวิดีโอชุดแรกจะจบ ถ้าถ้าเกินหนึ่งเดือนเนี่ยเวลาในการทำ backtest ส่งการบ้านมันจะน้อยลงเรื่อยๆ แล้วพอน้อยลงปุ๊บ เราเราอาจจะไม่เห็น คือพอไม่ได้ทำการบ้านอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่ทำการบ้านเราจะไม่รู้ว่าที่เราเรียนมาเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจ เราติดตรงไหน แล้วพอถึงเวลาพี่พลปล่อยวิดีโอก๊อกสองมาเนี่ย เราจะเอามาใช้ไม่ถูก คือพอเราไม่ยังไม่รู้ว่าเรามีจุดผิดพลาดตรงไหนไอวิดีโอก๊อกสองเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้มาแก้ไขเรามันยิ่งทำให้เรางงต่อไปเรื่อยว่าอ่ะ เมื่อกี้เหมือนเรียนเรียน A B C ไปทำไมรอบนี้มันหนึ่งสองสามวะ แล้วมันใช้ต่อยังไงกันดี อย่างเงี้ยครับเออแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนจบในหนึ่งเดือนแล้ว หลังจากนั้นทำ backtest backtest เนี่ยถ้าเป็นไปได้คือ ทำ อย่างน้อย ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ควรจะเสร็จหนึ่งชุดเพราะถ้า ถ้านานกว่านั้นเนี่ย เราก็ทำได้น้อย ครับถ้ามีเวลาแนะนำว่าทำทำเยอะๆทำเยอะๆ ทำแบบ สองสามชุดแรกไม่ต้องไม่ต้องไปเก่งมากเรียกว่า เออเรียนอะไรมาได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นอ่ะเพื่อดูว่า baseline เรามีเท่าไหร่แล้วหลังจากชุดที่สามชุดที่สี่เราค่อยมาดูว่าอ่ะไอ้ที่เราทำไปเนี่ยมันยังไม่ดีเนี่ยมันติดตรงไหน กลับไปดูวิดีโอแก้ไขได้ไหม ถ้ามีปัญหาก็สามารถส่งไลน์ไปถามพี่พลได้ครับว่า เออดูวิดีโอแล้วทำแล้วมันยังได้แค่นี้มันติดอยู่ตรงไหนพี่พลก็จะสามารถแนะนำได้ว่าเออติดตรงไหนทำอะไรต่อครับผม